แล้วทุกคนก็หันมาเชียร์ทั้งสองคนเอาเร็วๆรีบกินค่ะเร็วๆเด็กชายคนนั้นกินให้หมดเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันแล้วพอทั้งคู่กินไปสักพักเด็กชายคนนั้นก็หันมาพูดกับแม่ค้าขอโทษนะคะผมน่าจะกินไม่ไหวแล้วกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรลูกแค่มา challenge แม่ค้าก็ดีใจแล้วเด็กชายคนนั้นไม่ทันได้ตอบก้องยกมือขึ้นตอบทันทีของผมกินหมดแล้วครับแล้วลูกค้าที่ร้านก็ต่างพากันดีใจพอก้องกินหมดแม่ค้าทิพย์ก็ยื่นเงินให้เก่งมากเลยนะที่กินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์หมดภายในไม่กี่นาทีอ่ะนี่จ้าเงินรางวัล 1,500 บาทพอก้องได้เงินก็หันไปหาเด็กชายคนนั้นน้องพี่ให้รับไว้นะเด็กชายคนนั้นมองอย่างงงๆและถามกลับพี่ให้ผมทำไมครับผมแพ้นะเกม challenge ก๋วยเตี๋ยวเรืออาจจะแพ้แต่น้องเนี่ยชนะใจพี่เลยแหละและพี่คิดว่าเงินเนี้ยมันสำคัญกับน้องมากกว่าว่าแต่เราอ่ะชื่ออะไรหรอแล้วทำไมพี่เขาถึงให้เงินเราล่ะเด็กชายคนนั้นอ้ำอึ้งและตอบกลับผมชื่อภูครับแม่ผมป่วยพอดีว่าเมื่อเช้าผมจะไปซื้อยาแต่เงินมันก็ไม่พอครับแล้วตอนนี้ภูมากับใครล่ะผมมาคนเดียวครับพอดีว่าแม่อยู่บ้านเจ็บขาเดินมาไม่ไหวพอนักรีวิวอาหารเห็นกล้องทำแบบนั้นก็อุทานขึ้นมาโอ้โหโคตรจริงใจเลยว่ะพี่นะมันพระเอกชัดๆแล้วแม่ค้าทิพย์ก็สงสารหันไปพูดกับภูถ้าอย่างนั้นพี่ขอช่วยอีกแรงนะเดี๋ยวพี่ทำก๋วยเตี๋ยวให้เอาไปฝากแม่ละกันพอภูได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มดีใจขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆที่ใจดีกับผมขนาดนี้แม่ค้าทิพย์ยิ้มอย่างดีใจและหันไปพูดฉันไม่ได้ใจดีหรอกแต่ฉันแค่เห็นใจฉันว่าแม่เราอ่ะมันก็เหมือนกับฉันนี่แหละเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ต้องดิ้นรนคนเดียวแล้วลูกชายของแม่ทิพย์ก็หันไปพูดขอให้แม่ของพี่หายไวๆนะครับแล้วนักรีวิวอาหารก็ถ่ายคลิปไปแล้วพูดขึ้นมาโอ้ยวันนี้คงไม่ได้ถ่าย challenge กินก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ละมั้งน่าจะเป็นการช่วยเหลือเด็กมากกว่าพอได้ยินแบบนั้นทุกคนก็ยิ้มอย่างดีใจแล้วแม่ค้าทิพย์ก็ยื่นก๋วยเตี๋ยวให้ภูเอาไปให้แม่กินให้อิ่มนะลูกและอย่าลืมบอกแม่ว่าหายไวๆและกลับมาสู้นะครับผมจะบอกแม่และผมก็จะดูแลแม่ให้ดีที่สุดพอกองได้ยินแบบนั้นก็หันมาพูดกับภูไว้เจอกันใหม่นะไอ้น้องชายก๋วยเตี๋ยวชามนี้อาจจะไม่ได้อิ่มที่สุดแต่มันก็